สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับจุเบจุเบซึ่งคลิปนี้ผมมีเกมใหม่จะมาแนะนำเพื่อนๆเองก็คือเกม Metal Slug นะครับ ก็หรือเรียกง่ายๆว่าเกมทหารจิ๋วใน พี เอส วัน นั่นเองเป็นเกมเก่านะครับ แล้วทีนี้เขาจะกลับมาทำลงในมือถือนะครับ ซึ่งรูปแบบการเล่นก็จะเหมือนก่อนตอนที่เรายังเป็นเด็กกันเลยนะครับ แต่ว่ารูปภาพอะได้รับการอัปเกรดขึ้น ซึ่งตัวเกมยังไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตนะครับ ซึ่งถ้าดูจากทางหน้าเพจเนี่ยก็จะมีเป็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ ที่ทำให้เราเห็นถึงตัวเกมนะ ว่าภาพเป็นยังไงเดี๋ยวรอกันสักครู่นะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปกันเลย ก็ภาพจะถูกอัปเกรดขึ้นมานะ จากเดิมเลยแต่ตัวละครจะเหมือนเดิมเลยนะเห็นไหมภาพภาพมันจะ smooth เหมือนเดิมเลยเห็นเอ้ยภาพมันจะระบบการเล่นดูแน่นอนว่าแม่งเหมือนเดิมเลย แต่ว่าอาจจะมีภาพที่ถูกอัปเกรดขึ้นแล้ว สิ่งที่ผมคาดไว้ว่าอาจจะมีระบบ พี วี พี ก็ได้ ให้เราเนี่ยเล่นตัวนี้แล้วก็ไปสู้กันทำแข่งกันเป็น ranking คิดว่าน่าจะสนุกกันเลยทีเดียว เพราะเมื่อก่อนมันก็เป็นเกมตำนานอยู่ เป็นเกมที่ดังใน พี เอส วัน เลยนั่นเอง ก็หากใครสนใจก็สามารถมาเตรียมรอลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะครับ แล้วก็เพจเกมชื่อ Metal Slug Awakening นะครับ ก็เตรียมตัวพบกันเล่นได้เลย อีกไม่นานนี้แน่นอน ถ้าสร้างเพจแบบนี้แล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวตามสามารถรอติดตามผมเล่นเกมนี้ได้เลยนะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ เล่นเกมไหนอยู่ แล้วอยากให้ผมอะไปลองเล่น แล้วก็ทดลองผิดลองถูกแล้วมาบอกเพื่อนๆ ก็สามารถบอกผมได้ด้วยนะครับ ว่าเกมไหนน่าเล่น ก็ถ้าผมดูแล้วผมสนใจผมก็จะไปเล่นแล้วผมก็อาจจะทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เพราะว่าบางคนอาจจะไม่อยากลองผิดลองถูกเองใช่ไหมอยากมีหนูทดลองเดี๋ยวผมไปเป็นหนูทดลองให้ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ จูเบจูเบ